ห้าอย่างที่ประกันรถชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองนะครับ อย่างแรกการนำรถไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย อันนี้ประกันไม่คุ้มครองนะครับ อย่างเช่น การนำรถไปขนส่งยาเสพติดแล้วเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ประกันไม่คุ้มครองนะครับ อย่างที่สองผู้ที่เมาแล้วขับนะครับ ถ้าพิสูจน์ได้นะครับ ประกันก็จะไม่คุ้มครองเหมือนกันนะครับ อย่างที่สามครับ การนำรถไปแข่งขันความเร็ว เกิดเหตุขึ้นมา อันนี้ประกันไม่คุ้มครองเหมือนกันครับ อย่างที่สี่มีการดัดแปลงสภาพที่ผิดแปลกไปจากเดิมเลย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาประกันปฏิเสธได้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างการนำรถไปใช้ผิดประเภท กรณีนี้ประกันก็ไม่คุ้มครองเหมือนกันครับ นี่เป็น